หายโยผมเจเกมเมอร์ทีวีก่อน <laughs> เอาไว้หายโยผมเจเกมเมอร์ทีวีก็จะมาแจกเกมซอฟต์แวร์โปรนะผมก็ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็จะประมาณนี้
ขออภัยด้วยนะครับ
เพชรก็จะเอกุญแจก็จะประมาณนี้นะผม
เสียงมันเบา
ก็เป็นเกมแบบนี้นะ มันจะไม่เหมือนใน Play Store นะใน Play Store มันก็จะเป็นสี เอ่อก็ไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ ใน Play Store ก็จะเป็นคนละสีเนาะ H U B ซอฟต์แวร์ hack สองพันอ่ะนี่อันนี้เป็นสีม่วงเนาะอ่าเดี๋ยวดูนะครับ นี่จะเป็นสีเขียวแค่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจขึ้นไปครับ สวัสดีครับอี
โดราเอ